ไปถ่ายพอขอระวังระวัง
โอ้ย เฟิร์สเขาปิดประตูเลยเชื่อกู เรามาดูขบวนสี่สามสี่นะ นั่งจาก จากไหนวะ จากบัวใหญ่ถึงบ้านเหลื่อมมาจะนั่งเจ็ดห้ากลับ แต่ว่าตอนนี้นั่งสี่สามสี่ไปก่อน มาดูหลังออกบัวใหญ่จะไปทางไหนต่อนะ ว้ายเย็นมาก
เฮ้ยอยู่ดีๆมันก็ลงมาแบบอัตโนมัติ
มันลงอีกจ้ะมันลงไปทีละคือ
เราดูหน้ารถกัน
ซี เอ็น อาร์ห้าหนึ่งศูนย์แปด
กำลังจะนอนปัง
แล้วก็จะซื้อสี่สิบแปดกลับบ้าน ไม่คิดว่าเจ็ดสิบห้าจะแพงขนาดนี้ ร้อยอะไรร้อยห้าสิบแปดนะ
ใช่ครับลูกพี่
บอกแล้วไม่นั่งสี่สามสี่มาบอกกลัวไม่ทันสี่สิบแปด
สี่สามเก้าพี่
สี่สามเก้าเออเก้าอ่ะสี่เก้ากลัวไม่ทันเมื่อวานช้าเยอะ
เมื่อวานเห็นช้าสี่สิบกว่าเนาะได้ข่าวว่าหลีรถสี่ข้างสองขบวนอ่ะสี่สามเก้า
สิบเก้ามาสองชุดมั้งชุดเดียวเมื่อวาน
ใช่สองชุด
สองชุด
ก็เอาไปทำสี่สามศูนย์กลับเมื่อเช้า
มันในนี่ไงมันนักเรียนนำเที่ยว
อ๋อนักเรียนเที่ยว ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสียสันหลังนะ ไม่มีอะไรมากเพื่อนเราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็น
เฟิร์สคุมประตูไว้นะเดี๋ยวมันอันเนี้ย
โอเค
ขอถ่ายด้านหน้านะครับลูกพี่
ดูดีๆนะ ระวังนะ
เออประตูฝั่งหน้าไม่รุดหรอก
ประตู
เนาะลูกพี่เนาะ
เดินหาแว่นอยู่ตั้งนานสรุปแว่นมันซื้อมายี่สิบบาทโอ้ยหาจนเหนื่อย นึกว่าแว่นสายตาตัดมาเป็นพัน
ยังยังเกียนอ่ะ
สายตายี่สิบบาท
โอ้ย
ตอนนี้นะขบวนสี่สามสี่ก็เข้าประแจเข้าสาย
ไปสายเขื่อนครับ
อ่า สายเขื่อนป่าสักนะ
หาเจอไหมอ่ะ ไม่เจอ
ไม่เจอแล้วพี่
ใครไม่รู้ใครให้ตังค์มายี่สิบบาทไปซื้อใหม่เอา ไอเราก็เรียกว่า
กำไรคูณสองได้มาสี่สิบสุดยอดอ่ะ
เออ
เขาเรียกว่าค่าเหนื่อยค่าเหนื่อยไอ้ยี่สิบ
ไอเราก็เรียกว่า
เออ
ยี่สิบหลัง
แว่นสายยาตาตั้งมาเป็นพันนะเนาะ
เออ
เฮ้ยเราก็นึกว่าแว่นแฟชั่นเล็กน้อยแล้วก็ไม่สนใจอะไร
เอาเถอะสายตายังพอมองได้อยู่ไม่มีแว่นก็ไม่เป็นไร อยู่บ้านมีสำรองอีกอันหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นทางแบบทางเดี่ยวแล้วนะ ไอ้เพื่อนตัวให้พอเราตรวจด้วยนะไอ้พอพอ
โอเค ได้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 
แกไม่น่าดูหรอกคนเนี้ย
หัวคุณอ่ะ ไม่ได้พกมา
ครับครับดี
ดีครับดี
ว้าว
รถวิ่งก็ยังชั่วหน่อย
มาถึงสายนี้แล้วก็โอ้ยตื่นเต้นมากนะคนไม่เคยมา
เด้งดึง <laughs> สายนี้เล่นโยเกะครับสายนี้
ต้องสู้ช่วงระยะทางจากราชสีมาถึงพีระอันนี้โยกเยกของจริง อันนี้นะความเร็วขบวนสี่สามสี่
โยเกะเกิด
โอ้ยพอได้แล้วรบกวนสมาธิลูกพี่เขา
ไป
อันตรายด้วยมันบอกรถวิ่งแล้ว
วันเจ็ด
เออ
นะ
นะ ดีครับดี
เราออกจากเขตพคลแล้วนะ
<laughs> อันนี้มันปิดประตูให้เขาได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่เขาพี่เดียว
อ๋อ ปล่อยกวนเขาตอนรถออก
มาแล้วมาแล้วพอรอมาแล้ว
โอ้ยเสียงพลังงานเองแล้ว
ใช้ปากกา
เสียงไม่ได้ปากกาโอเค แต่เสียงจับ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 อย่างหนักกว่า
ได้คนนี้มาเรียน
เมื่อวานแม่เราแค่ดูสอง
สายนี้แดงเยอะเลย สายนี้แดง
ที่ไหน อ่ะแล้วทุกคนจะไปกับตัว
นะ ไม่แน่ใจ
ว้า
หาที่นอนได้เจ้าอ่ะ
โคตรหนัก
หอดแกงคอยหาผมแรก
ปล่อยให้มันซะ
สี่สามสี่นะเข้าจอด ไปอยู่โรงบ้านโศกรังนะ เมมจะเต็มแบตจะเต็มมวยไงพี่น้องเลย ไอ้เฟิร์สป้ายโศกรังไม่มีหัว โศกรังไม่มีหัว บ้านโศกรังนะไม่ใช่ไม่ใช่โศกรังนะโศกรัง
เราจะต้องมามองรับห่วงนะครับ ไม่ไม่หล่นหรอก
หนึ่งสองสาม
นี่
ดีครับพี่ เอ้ย ให้สัญญาณแบบใหม่แล้วเฟิร์ส
ขณะนี้
ตกใจหมด
ขบวนรถ
ตกใจ ตกใจเครื่องขบวน ตกใจเครื่องยนต์หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดอะโอเค เจอใหม่คลิปไม่ใช่ตัดไปสไลด์ต่อไปครับ
ลาบวง
ช่วยบรรยายด้วย
สรอสแรสตอสแลบ
บรรยายด้วย บ้านสะครก
ที่นี่ป้ายหยุดรถบ้านสักกรกที่นี่ป้ายหยุด รถท้องถิ่นที่สี่สาม รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสถานีชุมทางบัวใหญ่ ปลายทางสถานีชุมทางแก่งคอย
ประตูนี่ครับประตูนี่ครับ
นี่เรามาเป็นพนักงานประตูจำเป็นครับผม
มานั่งเดี๋ยวนี้น่ารำคาญนะเห็นไหม
วันนี้มาเป็นพนักงานประตูจำเป็นครับ ระวังได้ดีนะ
ดีครับดี
ดีครับดี
ไปอยู่โรบ้านเกางิ้วนะไอ้เกางิ้ว แกงานผิดที่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ แม่สายนี้เขาสร้างชานชาลาสั้นๆนะ โอเค
ที่นี่ป้ายหยุดรถบ้านเก่า
ลงหนึ่งครับพี่
เทียบอยู่ในชานชาลาที่
ดีครับพี่
ขณะนี้ขบวนรถท้องถิ่นที่สี่สามสี่ได้ออกจากป้ายหยุดรถบ้านเก่าไฟแดง
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถ ป้ายไหนวะ
ลืมก็ช่างแม่ง ไม่ได้ดูชื่อป้ายรถขณะนี้คนที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่ง อ่ากำลังจะประกาศเลยเฮียรถออกละ <laughs> ขณะขบวนรถรถที่สี่สามสี่ที่เราออกจากก็อยู่รถบ้านไปแล้ว ที่นี่ที่ไหน โอ้ที่รถพาทัวร์
เวลาเจ็บเจ็บจังเลยนะเวลาเล่นบอกให้หยุดเล่นไม่หยุดนะ แล้วจับโยนแม่งลงรถไฟ
บ้านเหลือสิบสี่โล วันนี้พี่ ต่อไปสิบกิโล
รวมรถ ลวง หรือหนองคนวงวะ
ดวง
นี่ใช่สถานี เอ ไอ ไหมเนาะ โอ้ตอนขาเขาสถานีเด้งดึงชิบหาย โตเลย
เปิดหน้าต่างลงไม่ได้ ไปรถหนองปือโป่งนะ
ก็มันบานเดียวกันที่เสียไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ คนลงเยอะนะ คนขึ้นนิดเดียว เข้าจอดป้ายรถโคกกระเบื้องนะครับผมบ้านโคกกระเบื้อง
สักบัวจะมี
ฮะ
บัวจะไม่ว่า
วันละ ดูเฟิร์สกล้องคนละสีเลยว่ะ
ดูมองตัว
มึงดูกล้องกับสีจริงในกล้องกับสี ในกล้อง คนละสี สถานีบ้านเหลือมันเดี๋ยวจะพาทุกคนเก็บของแล้วก็ลงนะ เฟิร์สไม่ลงเหรอโอ้ยทีมงานเรา สถานีบ้านเหลื่อม ไม่ลืมไม่ลืม
ดูนะ
ฮอดแล้วฮอดแล้ว รอนั่งเจ็ดห้ากลับทีเนี้ย
นั่งไปต่ออะไร นั่งครับนั่งไปเลยกลับมา
สี่สามเก้า
อืม
เสียตังค์ซื้อเจ็ดห้าไปแล้ว
เดี๋ยวตั้งค่ารถด่วนไปแล้ว
คุยกันดีนักร้องไม่ไหวออกก่อน เนี่ยไอ้นึงซึ่งแบบจะเร่งอย่างนี้นะ นี่ ไปละฮะเจอใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนสวัสดีครับ